ในการพัฒนาประเทศนั้นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในศาสตร์หลายๆด้านประกอบกันค่ะและถ้านำมาปรับใช้อย่างเหมาะสมก็จะนำมาซึ่งความเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นถึงแม้ว่าจะทรงเป็นนายทหารแต่ก็มีข้อมูลหลักฐานต่างๆชี้ว่าพระองค์ทรงตระหนักรู้และทรงเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นอย่างมากพระราชกรณียกิจในด้านนี้มีอะไรบ้างและสำคัญอย่างไร
คือโดยพื้นฐานของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะ ท่านมีความสนพระราชฤทัยในเรื่องของการค้นคว้าการศึกษาแล้วก็เทคโนโลยี
เราทราบดีอยู่แล้วว่าท่านเนี่ยเป็นทหารปืนใหญ่ การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องห่างไกลทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งเทคโนโลยี
พระองค์ท่านเนี่ยเวลาเสด็จพระราชดำเนินไปที่ใดเนี่ยก็จะ สนพระราชทัยที่จะไปดู งานทางการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะการเทคโนโลยีอย่างเช่นเวลาเสด็จสหรัฐอเมริกาเนี่ยท่านไป โรงงานผลิตเครื่องไฟฟ้าของโทมัส อัลวา เอดิสันบริษัท General Motors อะไรพวกนั้นน่ะซึ่งเป็นการแสดงว่าท่านสนพระทัยจริงๆนะคะ
ส่วนใหญ่คนจะรู้จักว่ารัชกาลที่ 4 ทอดพระเนตรสุริยุปราคานะคะแล้วก็คำนวณได้แม่นยำมากแล้วก็ ตอนนั้นอังกฤษก็มาที่ว่ากอใช่ไหมคะ แต่คนนั้นไม่ค่อยรู้หรอกว่ารัชกาลที่ 7 เองซึ่งเป็นรุ่นท่านเป็นหลานของรัชกาลที่ 4 พูดง่ายๆก็สนพระทัยเรื่องนี้เหมือนกันนะพระองค์ท่านสนพระทัยเทคโนโลยีเรื่องนี้เพราะว่ามีนักดาราศาสตร์ของทั้งอังกฤษและของเยอรมันเนี่ยเข้ามาที่ในเมืองไทยของเราที่มาทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ปัตตานีตำบลโคกโพนะคะ ในปี 2472เนี่ยพระองค์ท่านเนี่ย ไปทั้งสองคณะเลยไปเยี่ยมชมคณะของนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษแล้วก็นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันด้วย พระองค์ท่านก็ เสด็จไปด้วยพระองค์เองแล้วก็ทรงศึกษาเรื่องของเครื่องกลไกอะไรพวกนี้ค่ะด้วยพระองค์เองเพราะว่าเป็นความสนพระทัยส่วนพระองค์อยู่แล้ว พระองค์ท่านสนพระทัย เรื่องวิทยุเพราะว่าท่านมีที่ปรึกษาสำคัญอย่างเช่นพระเจ้าพี่ยาเธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเนี่ยท่าน ทดลองการถ่ายทอดทางวิทยุเนี่ยที่วังของท่านที่วังบ้านดอกไม้ท่านใช้ชื่อว่า PJ ค่ะ PJ ก็คือพระองค์เจ้าบุรชัชยากรนะคะ ในวัน คล้ายวันบรมราชาภิเษกวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2473 เป็นครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดเสียงสุภาพสุรเสียงของพระองค์ท่านเนี่ยผ่านทางวิทยุให้ประชาชนได้ยินซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นวันวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะนี่ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่ว่าประชาชนของพระองค์เนี่ยได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ผ่านมาทางวิทยุ โทรศัพท์โทรเลขอะไรพวกนี้ก็เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วแต่ว่าเพิ่งมาก็คือพัฒนาสืบเนื่องกันมาจนถึงรัชกาลที่ 7 นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าพระองค์เจ้าบรชัชยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเนี่ยท่านเป็น หัวแรงหลักสำคัญเลยในการที่จะส่งเสริมเรื่องเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ท่านได้ไปประชุม กับนานาชาติมานะคะแล้วก็กลับนำเทคโนโลยีนั้นกลับมาพัฒนาประเทศของเราซึ่งรัชกาลที่ 7เนี่ยท่านก็เห็นชอบด้วย
พื้นฐานที่ท่านมีความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย เราเข้าใจได้ถึงการนำมาปรับประยุกต์ใช้พัฒนาประเทศสร้างประโยชน์สุขให้กับประชาชนของท่าน
เรื่องของการถ่ายภาพถ่ายภาพยนตร์มันก็ต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีกล้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวโยงกับ การสนพระทัยในการศึกษาค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์และการวิจัย ซึ่งพระองค์ทรงสนับสนุนมาก พระองค์ท่านเนี่ยจะเรียกว่าบิดาแห่งการ ถ่ายภาพยนตร์ฉายภาพยนตร์เพราะว่าพระองค์ท่านมีความสนพระทัยส่วนพระองค์ก็คือทรงรักการถ่ายภาพยนตร์ ด้วยความที่ว่าเบสิกของพระองค์ท่านก็คือรักการเรียนรู้นะคะการถ่ายภาพยนตร์การ ดูภาพยนตร์เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้โดยเฉพาะเรื่องราวของภาพยนตร์สารคดี ในรัชกาลของพระองค์เนี่ยโปรดเกล้าให้ตั้งหน่วยภาพยนตร์ส่วนพระองค์ขึ้นในกรมรถไฟหลวงซึ่งหน่วยภาพยนตร์พวกนี้มันก็จะมีการ ถ่ายภาพยนตร์ต่างๆที่โปรดเกล้าให้ถ่ายขึ้นมาอย่างเช่นเวลาเสด็จประพาสไปที่ไหนๆเนี่ยกรมรถไฟหลวงให้จะบันทึกภาพยนตร์ไว้ซึ่งภาพยนตร์เหล่านี้มันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมถึงแม้ว่ามันจะสะท้อนในเรื่องของสภาพแวดล้อมก็ตามภาพยนตร์เหล่านี้พอตกทอดมาถึงเราเราได้ดูแล้วมันจะทำให้เห็นว่าสภาพแวดล้อมของบ้านเมือง ตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงอย่างเช่นพิธีพระราชพิธีเฉลิมพระนครอันประดิษฐานมาครบ150 ปี ถ้ามันไม่มีภาพยนตร์แห่งนี้เหล่านี้เราจะรู้เราจะมองเห็นภาพตรงนั้นน่ะมันก็ได้แค่จากตัวอักษรที่บันทึก
ในส่วนของสมาคม ภาพยนตร์สมัครเล่นแห่งสยามเนี่ย ชัดเจนว่าท่านมีพระราชประสงค์จะรวมตัว คนที่ นิยมในเรื่องการถ่ายหนังสมัครเล่นเนี่ยมันเป็นวิชาการด้วยมันมีความรู้เทคโนโลยี ใหม่ๆเนี่ยนะครับส่งเสริมการถ่ายหนังเนี่ยให้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นเนี่ยนะครับ
หม่อมสังวาลมหิดลณอยุธยาก็คือสมเด็จย่าปัจจุบันเนี่ยค่ะท่านก็เป็นสมาชิกสมาคมภาพยนตร์สมัครเล่นด้วยก็คือไม่แปลกใจว่าภาพพระเจ้าอยู่หัวตอนที่ทรงพระเยาว์เนี่ย น่าจะเป็นฝีพระหัตถ์ของสมเด็จย่าที่ท่านทรงถ่ายเพราะท่านได้เป็นสมาชิกของสมาคมภาพยนตร์สมัครเล่น
อีกส่วนหนึ่งนะจริงก็มีความสำคัญในเรื่องของอุตสาหกรรมหนังคือพระราชบัญญัติ ภาพยนตร์ 2473 ความคิดในการที่จะตรวจพิจารณาหรือควบคุมการถ่ายการฉาย ภาพยนตร์ในสยามจริงแล้วมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 แต่ยังไม่สำเร็จ จนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 7 เนี่ย ท่านก็มีพระราชปรารภเรื่องนี้ขึ้นมาอีกนะครับเหตุผลหนึ่งก็คือมีบริษัทหนังต่างประเทศเข้ามาถ่าย ทำเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ ท่านก็เกรงว่ามันจะเกิดความไม่ดีไม่งามอะไรเงี้ยนะซึ่งทำให้มีการควบคุมการถ่ายการฉายนะโดยเฉพาะการฉายเนี่ย ต้องผ่านการตรวจพิจารณาของคณะกรรมการก่อน
พระราชบัญญัติภาพยนตร์เนี่ย มันครอบคลุม ทั้งผู้นำเข้าทั้งผู้สร้างทั้งผู้ฉายนะครับ จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อที่จะ มีกรอบอะไรบางอย่าง ให้เขาไปกำกับตัวเขาเองให้มันอยู่ในกรอบมันนั้น
กฎหมายนี้ก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนะ มีการเปลี่ยนเป็นฉบับใหม่ 2551 เลยเนี่ย เปลี่ยนเป็น มีการเรียกจัด ระดับอายุของผู้ชมอะไรต่างๆ
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงตระหนักรู้ถึงประโยชน์ของวิทยาศาสตร์ในการค้นหาความจริง อีกทั้งยังทรงศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติเองได้ในหลาย ๆ ด้าน จึงมีพระราชกรณียกิจในด้านนี้มากมายเป็นที่ประจักษ์ค่ะ แต่นอกเหนือจากงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้ว น้อยคนนักที่จะทราบว่างานด้านการแพทย์ พยาบาล และการสาธารณสุข ก็มีการสืบสานพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในรัชสมัยของพระองค์เช่นกัน
การแพทย์การสาธารณสุขพยาบาลพูดรวมๆกันเนี่ยนะก็คือการแพทย์เนี่ยนะคะ เราทราบกันดีว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญเนี่ย จะมีจุดเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่ 5ในช่วงปีที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพเนี่ยเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในปีพระราชสมภพเนี่ยก็คือที่เรียกว่าวิกฤตการณ์รศ. 112 การที่สยามเผชิญหน้ากับอิทธิพลของมหาอำนาจตะวันตกนะฮะ ปีนั้นมีการจัดตั้งสภาอุณาโลมแดงซึ่งต่อมาก็คือสภากาชาดสยามแล้วก็เป็นสภากาชาดไทยถึงปัจจุบัน ปี ที่เสด็จพระราชสมภพคือพุทธศักราช 2436 กรุงเทพมีโรงพยาบาล นะคะมีโรงพยาบาลศิริราชมีโรงพยาบาลบูรพามีโรงพยาบาลบางรัก มีโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งตั้งมาได้3 ปี ยังไม่มีโรงเรียนพยาบาล เพราะโรงเรียนพยาบาลเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากปีที่เสด็จพระราชสมภพอีกประมาณ4 ปี คือในปีที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จยุโรปครั้งแรก แล้วผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนพยาบาลเนี่ยก็คือสมเด็จพระบรมราชชนนีของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวคือสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี การก่อตั้ง สถาบันทางการแพทย์โรงเรียนพยาบาลเนี่ย เกิดขึ้นเพื่อรองรับการขยายตัวของสังคมการรับวิทยาการสมัยใหม่ที่ไหลบ่าเข้ามาในประเทศไทย ก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ เราไม่อยู่กับการดูแลคนไข้ที่ใช้ ความรู้ที่มาจากภูมิปัญญาอย่างเดียวเราก็จะใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีด้วย การพัฒนา ประมาณนี้เนี่ยก็จะมีขยายตัวเพิ่มมากขึ้น มาถึงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งอยู่ในสังกัดของสภากาชาดสยาม มีโรงพยาบาลในต่างจังหวัดนะคะบางแห่งก็ตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้ละบางแห่งก็จะตั้งขึ้นนะคะด้วยการขยายตัวของ แพทย์ซึ่งจบมาจากศิริราชซึ่งตอนนั้นเป็นแพทย์ประกาศนียบัตรแต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย รับสั่งถามกับแพทย์ชาวตะวันตก ที่เข้ามา ดูงานโรงเรียนแพทย์ในประเทศไทยเนี่ย ทรงได้รับคำตอบว่าโรงเรียนแพทย์ในประเทศไทยเนี่ย ล้าหลังแทบจะที่สุด ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นให้มีการปรับปรุงการแพทย์ ปลายสมัยรัชกาลที่6เนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลได้กราบบังคมทูลรัชกาลที่6ขอพระราชทานเงินพระมรดก ของเจ้าฟ้าอัสดางนะซึ่งท่านสิ้นพระชนม์ไปปลายรัชกาลที่6แต่ยังไม่ทันได้พระราชทานนะคะ รัชกาลที่6สวรรคตไปก่อน เมื่อรัชกาลที่ 7 ท่านขึ้นครองราชย์สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลก็กราบบังคมทูลรัชกาลที่ 7 ถึงเรื่องนี้ที่ขอพระราชทานเงินมรดกจะสร้างตึก จะสร้างหอผู้ป่วยเป็นหอผู้ป่วยที่ได้มาตรฐานแห่งแรกของศิริราช รัชกาลที่ 7 พระราชทาน แล้วก็ตั้งชื่อตึกนี้ว่าตึกอัสดาง นอกจากตึกอัสดางพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานเงินเกือบ 200,000 บาท สร้างตึกอีก2หลังในศิริราช ตึก2หลังเนี้ยได้รับพระราชทานนามว่าตึกตรีเพชรและตึกจุฑาทุต ทั้ง3ตึกเนี่ยเป็นพระนามของพระเชษฐา ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเมื่อตึกสร้างเสร็จเนี่ยท่านก็เสด็จมาเปิดตึก กล่าวได้ว่าในรัชสมัยเนี่ยตึกทุกตึกที่ศิริราชสร้างเนี่ยท่านเสด็จมาเปิดตึกให้ทุกตึกเลย แล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยในโอกาสที่ท่านเสด็จมาเปิดตึกเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีก็เสด็จพระราชทานประกาศนียบัตรให้กับพยาบาล ที่สำเร็จการศึกษาของโรงเรียนพยาบาลซึ่งได้กล่าวแต่ต้นแล้วว่า สมเด็จ พระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถท่านจัดสร้างเอาไว้ ในส่วนอื่นเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของกาชาดนะคะเรื่องของสภากาชาดเนี่ย ท่านก็ดูแล พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่ง บรมราชูปถัมภก นะคะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแพทย์ท่านก็เสด็จไปในกิจกรรมนั้นให้กับโรงพยาบาลโดยตลอด ปี 2466 เนี่ยมีการประกาศพระราชบัญญัติการแพทย์ ซึ่งพระราชบัญญัติการแพทย์เนี่ยจริงแล้วจะกำหนดว่า อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทยศาสตร์พยาบาลเภสัชทันตแพทย์ สมัยนั้นน่ะแรกๆเนี่ยรวมไปถึงสัตวแพทย์หมอนวดเนี่ยนะรวมอยู่ด้วยกันหมดเลยเนี่ย จะต้องเป็นวิชาชีพที่จะต้องมีการควบคุมแต่ การที่จะกำหนดแนวทางแนวปฏิบัติเนี่ย ไม่ได้มีการประกาศมาจนกระทั่งถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว คือตอนปีพุทธศักราช 2472 ถึงออกกฎเสนาบดีวางแนวปฏิบัติ ก็คือกำหนดว่าอย่างแพทย์เนี่ยจะมีทั้งแพทย์แผนโบราณจะมีทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็จะต้องได้ เรียกสิ่งที่เรียกว่าใบประกอบโรคศิลปะ และแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนหรือแพทย์แผนโบราณแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยในสมัยนั้นกำหนดว่าจะต้องมี2ชั้นก็คือเป็นแพทย์ชั้น1กับแพทย์ชั้น2แล้วเขาจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็จะอยู่ ในกฎเสนาบดีซึ่งประกาศใช้ในสมัยรัชกาลที่7จุดนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เป็นกฎหมายทางการแพทย์ที่ดูแลนะคะการทำเวชปฏิบัติของแพทย์ แล้วก็เป็นพื้นฐานของการทำ กฎหมายเกี่ยวกับการแพทย์ซึ่งมันก็มีพัฒนานะคะตอนยุคหลังเนี่ยอย่างของพยาบาลตอนหลังเนี่ยก็หลุดออกมาเขาก็มีการตั้งสภาพยาบาลเขาก็จะไปใช้ กฎหมายฉบับอื่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญจุดหนึ่ง
เพราะวิทยาศาสตร์จะสามารถพัฒนาประเทศได้นั่นเอง ในสมัยนั้นมีการให้ทุนกับนักเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยโดยพระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการให้ทุนการศึกษากับนักเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ นะคะ แล้วก็มีทั้งเรื่องของการแพทย์พยาบาลนะคะ ไม่ใช่ให้ทุนเฉพาะแค่คนเรียนดีเท่านั้นแต่ว่าเน้นเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์เลย
หลักฐานที่ปรากฏชัดเจนในการสนพระทัยในการส่งเสริมทางด้านการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ก็คือว่า ได้มีการพระราชทานทุน เล่าเรียนหลวงให้แก่นักเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยปีละ1ทุนเป็นเวลา5ปีให้ไปเรียนต่อ ต่างประเทศนะคะ เนี่ยค่ะคือหลักฐานความสนพระทัยซึ่งเป็นการพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงเป็นการส่วนพระองค์ผู้ที่ได้รับทุนพระราชทานเป็นทุนเล่าเรียนหลวง ไปศึกษาต่อวิชาแพทย์เนี่ย ก็คือ นางสาวสายหยุดเก่งระดมยิงนางสาวสายหยุดเก่งระดมยิงเป็นใคร เป็นธิดาของหลวงกาดสงครามซึ่งเป็นหนึ่งในคณะราษฎร หลังจากนั้นเนี่ย คือมันเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นมาซึ่งหลวงกาดสงครามเนี่ยเป็นคนที่มีส่วน ในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่พระองค์ก็ยังพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงให้นางสาวสายหยุดเก่งระดมยิงได้เรียนต่อไปแม้ว่าจะ สละราชบัลลังก์ไปแล้วก็ยังแสดงพระราชประสงค์ในการพระราชทานทุนให้เรียนต่อจนจบวิชาแพทย์และ นางสาวสายหยุดก็ได้กลับมา ทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดินในวงการแพทย์ ต่อไปค่ะ อันนั้นแหละค่ะเป็นพระราชทัยของพระองค์ในการที่จะใส่พระราชทัยทางด้านวิทยาศาสตร์
คงจะเห็นนะคะว่าระยะเวลา 9 ปีในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ยาวนานนัก แต่ก็ได้มีการพัฒนาประเทศในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ